สวัสดีเพื่อนๆชาว PokemonGO ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตกิจกรรมนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับเป็นกิจกรรมสั้นๆ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นที่เกม PokemonGO นะครับ แต่เป็นการฉลองการเปิดตัว Pokemon Legends Z-A นั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่2นะครับในตระกูลของ Pokemon Legends นะ ซึ่งเขาจะขายนะครับในวันที่ 16 ตุลาคมปี 2025 ตัวเกมนะครับก็จะเล่นที่ Nintendo Switch หรือ Nintendo Switch 2 นะ ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับจะอยู่ใน Miare City นะครับของภูมิภาคคาร์ลอสโดยมาพร้อมกับ 3 starter ใหม่นะ ใหม่สำหรับเกมนี้นะครับ แต่ก็เป็นหน้าเก่าๆที่เราเคยเห็นกันมาก่อน อย่างเจ้าจิโกริต้า วานิโนโกะ และก็โพคาบูนั่นเอง ซึ่งการฉลอง Pokemon Legends Z-A ในเกม PokemonGO จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อีเวนต์ฉลอง Pokemon Legends Z-A ในเกม PokemonGO นะครับ จะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม เวลา 10 โมงเช้า จนถึงวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม ปี 2025 เวลา 2 ทุ่ม โดยมาพร้อมกับโบนัสอีเวนต์อย่างเดียวนะครับ ก็คือตีบอสเมกาปรากฏถี่ขึ้น ซึ่งพอผมเห็นครั้งแรกผมงงมากเลยนะ ให้โบนัสแค่นี้จริงๆเหรอ เพราะบอสเมกาในช่วงกิจกรรมนี้นะครับ จะเป็นเจ้าเมกาคูชีสและก็เมกาโบบันเดอร์ ถ้าปรากฏตัวถี่ขึ้นแล้วคงเห็นเมกาคูชีกับเมกาโบบันเดอร์เนี่ยยึดยิมกันสนุกเลยล่ะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลาฟรีให้เราด้วย โดยตัวงานวิจัยนี้นะครับเราจะต้องเลือกเส้นทางนะครับ โดยให้เรานะครับเลือกโปเกมอนคู่หูตัวแรก หรือเรียกได้ว่า starter นั่นเองนะ ก็จะมีจิโกริต้าวานิโนโกะและก็โพคาบูนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำภารกิจงานวิจัยนี้เสร็จนะ เขาจะมีของรางวัลเป็น XP ลูกอมโปฟิน แล้วก็การเผชิญหน้ากับพวกจิโกริต้าวานิโนโกะโพคาบูพร้อมพื้นหลังพิเศษตามฤดูกาล นอกจากนี้นะครับโปเกมอน starter ที่เราเลือกนะครับจะมีโอกาสถูกเครื่องหอมรายวันนะดึงดูดได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ และแน่นอนนะครับตัวงานวิจัยนี้เป็นแบบจำกัดเวลานะครับมีวันหมดอายุ ดังนั้นเพื่อนๆต้องทำให้เสร็จสิ้นแล้วก็รับของรางวัลนะครับก่อนที่อีเวนต์นี้จะสิ้นสุดลงนั่นเอง รายละเอียดถัดมานะครับเป็นท่าโจมตีเด่นนะ อย่างที่รู้กันนะครับว่าโปเกมอนเด่นของอีเวนต์นี้นะเป็นเหล่า starter นะครับดังนั้นนะครับท่าโจมตีเด่นนะครับก็จะเป็นท่าประจำ starter เลยท่า Evo Bayleef นะครับไปเป็นเมกาเนียม จะรู้จักท่าโจมตีชาร์จ Hard Punch Evo Alligate นะครับไปเป็นออไดจะรู้จักท่าโจมตีชาร์จ Hydro Cannon Evo จาโอบูนะครับไปเป็น Enbuo นะครับจะรู้จักท่าโจมตีชาร์จ Blast Burn นะ ซึ่งสิ่งที่พิเศษในกิจกรรมนี้นะครับ เราสามารถใช้TM ท่าชาร์จนะครับในการเปลี่ยนท่าของเมกาเนียมออไดหรือ Enbuo นะครับที่เรา Evo ไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วยังไม่ได้รับท่าพิเศษนะครับ เราสามารถใช้TM ท่าชาร์จในกิจกรรมนี้ เพื่อให้มันเรียนท่าพิเศษเหล่านี้ได้ด้วยนะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะ เพราะโดยปกติแล้วนะครับท่าโจมตีเด่นเนี่ยเขาจะ fix เฉพาะการ EVO เท่านั้น รอบนี้ก็เลยเรียกได้ว่านะครับพิเศษมากๆเลยนะ มาถึงอย่างสุดท้ายนะครับเป็นไอเทมอวตารใหม่นะ ซึ่งจะเป็นไอเทมนะครับที่ให้เรารับได้ฟรีในร้านค้า ก็จะมีชุดสไตล์ตัวเอกมิอาเรซิตี้นะครับจะมี 2 ชุด แล้วก็มีหมวกสไตล์ตัวเอกมิอาเรซิตี้นะครับจะมีสีดำกับสีขาว แล้วก็ตัวรองเท้าสไตล์ตัวเอกมิอาเรซิตี้นะครับจะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะ อันนี้ก็รับได้ฟรีนะครับเข้าไปแต่งตัวในหน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะ โอเคครับ กิจกรรมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ หลักๆก็เป็นพวกงานวิจัยแบบจำกัดเวลาเนาะที่ให้เราทำนะครับเพื่อรับ starter ที่มาพร้อมกับพื้นหลังพิเศษ กับตัวที่เน้นๆนะครับก็คือท่าโจมตีเด่นของเจ้า 3 ตัวนะครับเมกาเนียมออนไดก็เอ็นบูโอซึ่งตัวที่น่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับน่าจะเป็นออไดนะเพราะว่าเรามักพบเจ้าออไดนะครับปรากฏตัวในการ battle บ่อยอยู่นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นกังวลนะครับก็คือโบนัสอีเวนต์นี้เนี่ยมันคือการตีบอสเมกาปรากฏถี่ขึ้น ซึ่งถ้าบอสเมกาในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีอยู่แค่ 2 ตัวมีคูชิกับโบมันเดอร์การให้มาปรากฏตัวถี่ขึ้นนะครับมันอาจจะไม่ได้ดึงดูดเราเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับในช่วงกิจกรรมนั้นถ้ามีเมกาตัวอื่นให้ตีด้วย ก็อาจจะเพิ่มความสนุกให้เราได้นะ ซึ่งแน่นอนนะครับในสุดสัปดาห์นี้นะครับอย่างวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม ปี 2025 บ่าย2จนถึง5โมงเย็นนะครับเรามีนัดกันในกิจกรรมวันตีบอสเมกาเรคโคซ่านะเป็นหนึ่งในโปเกมอนนะครับที่มีหลายคนเนี่ยถามหากันบ่อยมากๆเลยนะ รอบนี้เขามาแล้วนะครับไม่ควรพลาดจริงๆนะสำหรับใครที่รอคอยนะครับเพราะเขามาพร้อมกับงานวิจัยที่แจกไอเทมอย่างลูกอุกกาบาตตัวโบนัสรับบัตรตีบอสฟรีแล้วก็โบนัสการเจอตัวสีแตกต่างนะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะก็สำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ